ที่แปลงนาสาธิตหมู่เก้าตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเทศบาลตำบลบางพลีน้อยได้จัดสาธิตการปลูกข้าวนาโยนตามโครงการอบรมส่งเสริมด้านการเกษตรกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้รับเกียรติจากนายสมศักดิ์อมรวัฒนสวัสดิ์นายอำเภอบางบ่อเป็นประธานในพิธีค่ะ สำหรับการสาธิตการปลูกข้าวนาโยนในครั้งนี้จัดขึ้นสืบเนื่องจากพื้นที่ตำบลบางพลีน้อยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกใช้ในการทำนาซึ่งการทำนาในพื้นที่ปัจจุบันเป็นการทำนาแบบนาหวาน น้ำตม ทำให้สิ้นเปลืองเม็ดข้าวค่ะ และอาจได้รับความเสียหายจากฝูงนกลงมาจิกกินเมล็ดพืชอีกทั้งนะคะ ยังเป็นการป้องกันวัชพืชหรือนกได้ยากด้วยค่ะ ทำให้เกษตรกรที่ทำนาต้องพบกับภาวะขาดทุน หรือเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ลดลงค่ะ ทั้งนี้จากการศึกษาของสำนักงานส่งเสริมการผลิตข้าวและประสบการณ์ของผู้รู้หลายท่าน พบว่าวิธีการปลูกข้าวแบบนาโยนสามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้ในระดับหนึ่ง เทศบาลตำบลบางพลีน้อยจึงได้จัดการสาธิตการปลูกข้าวแบบนาโยนขึ้น เพื่อให้เกษตรกรที่มีอาชีพทำนาของตำบลบางพลีน้อยได้รับรู้ และมีความเข้าใจถึงเทคนิค วิธีการทำนาแบบใหม่ และสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดอันจะเป็นการลดต้นทุนการผลิตทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
ใช้งบประมาณในการทำทำโครงการ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ